เปล่า มาแล้วครับ โอ้ย นี่เลยครับปลาหมอ สายใหญ่ นี่มาแล้วครับ โดนอีกแล้วนี่ มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มาแล้วครับนี่ แจ๋ว เอาแล้วครับ เหยื่อหมด
มาครับ
ตอดตอดเอาเอา ไอ้มาแล้วครับ โอ้ย ดูปรากฏนะครับโอ้โห นี่ ไซส์เล็ก ก็ โอเคครับเดี๋ยวเรา มาดูกัน ชัดเลยนี่ ไซส์นี้เดี๋ยวเราจะปล่อย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ปล่อยครับ ไปแล้วไป ชมกันต่อครับ ครับต่อแล้วครับต่อแล้ว อืมไม่อยู่ แต่งเหยื่อนะครับ มาครับมาดูคันนี้กันโอ้ยโอ้ย ใหญ่ครับโอ้ยดูคัน โอ้ย นี่มาแล้วครับ โอ้ย นี่เลยครับปลาหมอ สายใหญ่ อืม แจ๋วเลย สามนิ้ว ติด นี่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 ดูใกล้ๆ แจ๋ว วันนี้เลยครับ โอ้โหสามนิ้ว ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆครับผม ปลดปลาก่อน ขยับแล้วครับขยับแล้ว นี่มาแล้วครับโดนอีกแล้วนี่ มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มาแล้วครับนี่ แจ๋ว โอ้โห ใสงามๆ ปลาหมออีกแล้วครับ โอ้โห แจ๋วเลยนี่ อึ๊บ ตัวที่สอง ตัวแรกนะครับ ตัวที่สอง นะครับมาลุ้นกันต่อ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสายจมๆครับดูทุ่น ครับทุ่นจม ดูปลาอะไร เอาแล้วครับนี่ ปลาตะกับนะครับ แจ๋วเลยสองนิ้ว
ไม่ต้องบอกก็หรอกว่ากิน
ใช้ได้อยู่ อืม
ต่ออีกแล้วนะครับ
มาครับมาดูกันต่อ ฝนก็ลงเม็ดมาแล้ว ต่อแล้วครับต่อแล้ว นู่นครับ ทุนขยับ เงียบจังงั้น มานะครับนี่โอ้โห โอเคครับ เราก็ตกมาสักพักใหญ่แล้ว ได้กับข้าวมื้อใหญ่ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ไม่แพ้หน้าเอ้ยก็ไม่น้อยหน้าพานพี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันผลงานของผม นี่นะครับ ผลงาน ปลาตะกับก็หลายตัวอยู่ ส่วนนี้ครับ ปลาหมอสองตัวนะครับ ได้แล้วครับนี่ ปลาตะกับหลายตัวครับ โอเคครับ ถ้าพี่ๆนานาชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปเลย ไปครับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อน มืดแล้วครับ ไปครับ